อยากจับ
อ่ะ เพิ่นจะจับให้เพิ่นจับ
อืม ฮะ
อ่าทอดใบยังกันนะ
อ่าเลี้ยวเบิ่งกล้อง
จับเงินเป็นปึกๆเลยนางลอยยิ้ม
อืม
อย่าเอาบังหนา
บางหน้าลูกหลาย
เออ เอาลงจังหน่อย
เออ
เอาใส่หัวดูฮะ
ใส่หัวลูกนั่น
ใส่หัวเจ้าหั่น
ใส่หัวแม่ใส่หัวแม่ไปใส่หัวลูกเห็นยัง
เอาใส่หัวเจ้า
ใช่คือ คือคอนี่นะ
นี่
แม่นเอาวางใส่หัวเจ้าดู
เฮงเฮงสิ
อันนี้เฮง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 
เออเฮงเฮงคำ
เฮงเฮงรวยๆ
เฮงเฮง
คูณคำ
สิคำ
เฮ็ด
คูณ
คูณ
รวยๆเด้อคำคูณเด้อ
อื ม
เออเฮ็ดไปเอาเฮงเฮงเลยด้วยเอามาให้บ่าวลาวใส่น้ำหน่อย
เฮงคือกันเด้
อยากเฮงคือกันเนาะเห็นนางลอยนั่งกับลูกอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าโต อ่าสบายดีนางลอย
สวัสดี
โดยโดย
ยิ้มเอ้ย
สบายดีนางลอยสบายดีนางบุญมี เอาวังไดนี่นะอยู่ไสก็นางบุญมีนะ
อยู่ในพุ่น
อยู่เฮือนเพิ่นบ่
โดย
อ่านี่ไม้ให้บ่าวลาวหน่อย ยังบ่ได้ยินเสียงเจ้า กินแล้วบ่ข้าวกับต้มกบนะ
ยัง
บ่ได้กินนะ
อาบน้ำถึงได้กิน
อาบน้ำ
อาบน้ำก่อน
จะหน่อยก็จะให้ซักผ้านะ
เจ้านะสิอาบน้ำก่อน
โดย
โอ้ไผสูบน้ำให้บัดนี้
พัว
ผัว
โดย
อ๋อให้ผัวสูบน้ำให้
โดย ขอให้สูบแล้วเจ็บท้องมันเป็นแบบใด
สูบน้ำเธอได้นี่เจ็บท้องเธอนั่นบ่
โดย
เออแบบมันอาจสิเกี่ยวแก่กับมดลูกคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยังแม่นหมดกัดลูกบ่
บ่
อืม
ลูกอยากกินข้าว
ลูกอยากกินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าวแต่ แต่เพลนี่
อันยังบ่ได้ป้อนข้าวลูกอยู่
บ่
น้ำยังบ่ฮ้อน
เออให้ลูกอยากกินข้าวว่าซั่น อดเอาบุญมี แม่ยังบ่ได้ป้อนข้าวอยู่อีนาง
ต้มน้ำ
นะก็ต้มน้ำ
ต้มน้ำยังบ่ฮ้อน
ต้มหลายๆโลดใส่น้ำแล้วก็เทนั่นใส่นั่นเนาะ
เขาบอกว่าต้มละลายหักประมาณ ครึ่งโอ้นี่
มีผู้ใหญ่ใจดีเด้อทางอเมริกาพุ่นแหละ
โดย
เพิ่นฝากเงินมาสมทบ
โดย
อ่าเฮ็ดเฮือนให้เจ้าก็แม่นแล้วก็ให้บ่าวลาวนี่ เอ่อเป็นสะพานบุญให้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะคือแม่ตู้ จอยแม่ตู้จอยฮีโร่พี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นเนาะ ฝากเงินมา อ่าจำนวนเงินก็ อ่าสองร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้บ่าวลาวน่ะร้อยหนึ่ง ให้นางร้อยร้อยหนึ่งคือเพิ่นช่วยเหลือค่าน้ำเมืองน้ำมันบ่าวลาวในการเดินทางมาทำความดีเพิ่นว่านะช่วยเหลือสังคม เนาะอันนี้ก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทางแม่ตู้จอยเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่ตู้จอย ฮีโร่เนาะ และก็เงินอีก หนึ่งร้อยนะเพิ่นให้บ่าวลาวนี่เป็นผู้จัดการเป็นผู้ถือไว้ให้แล้วแต่เจ้าสิเอาไปสมทบหยังซื้อหยังซื้อตะปอกตะปูซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาให้นางลอยแต่ล่าสุดนี่อันแหละที่ซื้อไก่เข้ามาให้เจ้าสองตัวน่ะคือเงินเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เด้อ
โดยโดย
เพิ่นว่าบ่กินเพิ่นจะไปเลี้ยง
ชื่อเหลือง
อยากกินแล้วไก่ว่าซั่น
ที่ โดยที่จริงน่ะเพิ่นให้บ่าวลาวน่ะซื้อไก่ย่างเซโนมาให้เจ้า
โดย
แต่ย่านซื้อมาให้เจ้าบ่กิน
โดย
กับย่านแบบเขาย่างกันแหละเขาเอาไปร่วมกันน้ำเมือกน้ำมันก็ย่านเขาน้ำมันหมูมาทาไก่ทาหยังอะนะ
ทา ทาอยู่แล้วก็ทามันเหลือง
โดย
อ่าทามันเหลืองมันหยังอะนะอะไรอยากกินอะไรพิษพยาธิเจ้าอีก
โดย
ก็เลยบ่ซื้อ
ซื้อเป็นโตมาให้จัดการเอง
เออเลยซื้อเป็นโตมาปะว่าสิเลี้ยงเองบัดนี้
ไปซื้อเลี้ยงคนบ่กิน
สิเลี้ยงไว้จังมื้อเนาะ
เลี้ยงอะไร
อยากกินแล้วเพิ่นว่าสิกินหน่อมงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้นะ
สิได้กินตำหมูเชียงไข่พุ่นว่าซั่น
สิกินแต่แกงหน่อไม้
โดย
กินแต่หน่อไม้จักหน่อยก็
ก็เพิ่น
ขาดสารอาหารอีกแล้ว
มันบ่สะอาด
มันบ่ขาด
สะอาดแต่ว่า
เลี้ยงบัดเลี้ยงก็ใกล้กันกับมันเฮือนนั่น พ่อนางดำนี่บ่
โดย
มันสิบ่มาวนกันบ่สิไปไปสนเขาบ่
มันบ่สน
บัดบ่มีตะนางบ่มีหัวนะพี่น้องเอ้ย มันยากได้ไก่อยู่ใกล้กัน มันไปอยู่แล้วนี่ก็ยังไก่เข้ามา
โดย
อิหยังอัน
ไปมันสิบ่เป็นหยังดอกสันเฮาบัดเฮาไปเฮือนลุงเกิดเขาแล้ว
อืม
ไก่กับไก่กับแบบมันมาแล้วก็ไหลไปแบบมันบ่วน
ร้อยหนึ่งก็ได้ อ่าสองล้านพี่น้องเอ้ยสองล้านหนึ่งแสนกีบ แต่ว่าเงินที่ว่า อ่าผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยฝากมาให้เจ้ามื้อน่ะเจ้าไปใช้นำแล้วบ่ ห้าร้อยน่ะเจ้าไปใช้นำแล้ว
เงินหัน
เจ้าไปซื้อกินแล้วบ่
ที่บ่าวลาวเอาให้น่ะ เอาไปซื้อแล้วบ่
ยัง
หรือยังซ้ำเก่า
ยังสำเก้า
โอ
เอาเงินในไสจะไปซื้อขนมกินน่ะ
้
เอาเงินมาเวียงให้
ว่าเวียงให้เพิ่น
โอ้
ให้ วันเพ็งอันนี้
ให้วันเพ็ง
โดย
อืม บ่าวเวียงให้จักแสนนั่นน่ะ
ให้พ่อได้กินข้าวไหม
ให้พอได้กินขนม
มันบ่จัก
โดย
บ่จักดอก
อืม
จักให้ใบยังบ่ฮู้อีก
ข่าวดีอีก สองช้อนเด้อ
โดย
พ่อบ่อันแป้นเฮือนเจ้าซ้ำนะ
เป็นเพื่อนอ่ะ
แม่น
ยังนะ
ยังยังเฮ้ย
ยังไม่จักอำพัวผัวนับ ตอนเช้านี่มันมันเบาเร็วมันบ่ครบเป็น
มันบ่ครบ
โดย บอกผัว ถามผัว
แป้นบ่ครบเพิ่นว่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่ครบ
แต่มื้อนี้นะ เขาสิมาส่งส่งแป้นเจ้าอีก
โดย
แป้นปูกับแป้นแอม
โดย
ดีใจบ่
ดีใจนะ
แล้วก็ไม่ อ่า
ไม่
สี่แปด เงินก็อยู่นำบ่าวลาวนี่แหละสิมาจ่ายค่าแป้นเขา เดี๋ยวสิเอาเงินให้เจ้าเบิ่ง
อ้าวลูกเด็กให้ มาเลยพอนุดมา
นี่เงินที่จ่ายค่าแป้นเขา
โด
น้อยหรือหลายเจ้าวะ
ลาย
หลายบ่
ดู
ให้น้องร้อยจับแน่
อยากจับอยู่บ่
บุญ
อยากจับ
อ่ะ เพิ่นอยากจับให้เพิ่นจับ
อืม ฮะ
อ่าทอดใบยังกันนะ
อ่าเลี้ยวบังกล้อง
จับเงินเป็นปึกๆเลยนางลอยยิ้ม
อืม
อย่าหวังหนา
บังหน้าลูกหลาย
เออ เอาลงจังหน่อย
เออ
เอาใส่หัวดูฮะ
ใส่หัวลูกนั่น
ใส่หัวเจ้าหัน
ใส่หัวแม่ใส่หัวแม่ไปใส่หัวลูกให้ยัง
เอาใส่หัวเจ้า
ใช่คือ คือคอนี่ไง
นี่
แม่นเอาวางใส่หัวเจ้าดู
เฮงเฮงสิ
อันนี้เฮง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 
เออเฮงเฮงคำ
เฮงเฮงรวยๆ
เฮงเฮง
คูณคำ
สิคำ
เฮ็ด
คูณ
คูณ
รวยๆเด้อคำคูณเด้อ
อื ม
เออเฮ็ดไปเอาเฮงเฮงเลยด้วยเอามาให้บ่าวลาวใส่น้ำแน่
เฮงคือกันเด้
อยากเฮงคือกันเนาะ เงินหลายได้พี่น้องเลยฮะ
ให้อันโผล่มาว่า
มานี้เจ้านั่น
ให้คนแรกมามามาว่า
มานะแม่มาเว้านะเมียเจ้านี่ ห่วย เดี๋ยวก่อน
เฮ็ดหยังก็
เกะกับเสา
มันเฮ็ดรถไรมันเมาเลยคอยคอยชี้หยกเองนะ
อ๋อ
มันเห็ดรถ
ชี้ตังเอง เจ้าชี้ตังอยู่นี่หมอยู่นี่เด้อกูชี้เฮ็ด
เอ้ย
ตังเดี๋ยวนี้รวยเลย
สิตั้งขึ้นแบบนะบ่เฮ็ดแบบตู้นะบ่
บ่เลยเฮ็ดเฮือดนั่นแหละอันนั้น
เห็ดแบบตูมมาเห็ดกังเยิงอยู่พอแห้งอีกแล้วเนาะ
เออเขาเฮ็ดแล้วเออเฮ็ดเฮือดแล้ว
เห็ดอยู่บ่ได้พอแห้งอีก
โดย พวกเขาเฮ็ดไวๆไวๆเฮ็ดแบบนั้นไว
ไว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  ผัวเจ้าก็โหดแท้
ๆมันจมแต่คืนนี้
จมในใด
จมยังให้มันลามาไปดู
เอา
เออละมา
เปิดมาดู
มันสิเฮ็ดอันนี้แหละ
จมอีหยังไอ้เกิ่งมาจมนี่ดูฮะ มาจมให้ข่อยได้ยินนำแน่
มานะแม่เกิ้ง มานี้โอ้ย
มันสิเฮ็ดเฮือน มันจม
จมในใดเครื่องเฮือนก็ยังบ่พออยู่แป้นยังบ่ได้สิเฮ็ดสิเฮ็ดในใด
เอินมาดูนางลอย
มานะแม่
เงินค่าสร้างก็จักอยู่ไส
โอ้
นั่นพอเลย เฮ็ดดูได้มันว่าอะไร สอง
พอเราไม่ได้มีเงินจ้างค่าสร้างได้
ค่าสร้างเด้ซะ
กำลัง
ค่าสร้างบ่ได้มีเลยได้ซื้อใหม่ไปเลย เจ้ามาพี่
<laughs> นึกออกง่ายหนูไปสู่ข้างในอ๋อ
ให้เมียเอิ้นเมียกับบุกล้าเอิ้นผัวบาด
เพราะว่ากาอื่นอย่ามันตี
เป็นเป็นเป็นไหน
ขึ้นนั่นมันยัง
เป็นไหนผัวบุกล้าเอิ้นผัวนะ
บ่อยากเขาอยาก
มีสำได้เขาก็
เจ้าย่าน
อย่ามันหายพอ
มีแค่นั้นนั่นแต่เขายังบ่มีค่าสร้างเด้
โอ้ย อย่ามันหาย
ฮะ
บ่มีเงินค่าสร้างได้
กะสร้างกะไว้ตำลังกันเป็นหยังนะ
เอาสบายดี
สบายดีนะแม่
วะ สบายดีสบายดีสบายดี
สวัสดี
เลย
เฮาก็เอาไว้ตำลังสิเป็นหยังนะวะเฮ้ย
ไปอยู่เขาสิไปกำลังนำเจ้า
อันนี้เขามาอะไรจะมันจะเว้ากัน กับสร้างว่าสิย่างแอว
คันเจ้าว่าง่าย เนาะ
ตื่นในเจ้าปูนตีไหม
อ่ะเผาปูนนะซะ
แม่นเขาเฮ็ดปุ๊บแล้วเขาถามเงินแล้วจะเฮ็ดได้จ้ะ
ฮะ
ย่อขึ้นปุ๊บเงินจ่ายเงินมาแบบนี้เฮ็ดได้สิไปหาทางไหน
โอ้ยยังบ่แล้ว ให้เฮ็ดให้มันแล้วครบก่อนแต่ว่า
แม่น ก็แม่นอยู่
จังจัง อืม
บางคนมันง่าย
ก็แม่นอยู่ตามหลักก็เฮือนเฮาแล้วบ่แล้วจังจ่ายเงินเขา
อืม มุงมั่งเฮา
เจ้าเห็นแล้วบ่แบบเฮือนน่ะเจ้าเห็นแล้ว
บ่เขาบ่ได้เห็น
น่ะ
อ่า
แบบใดล่ะเบิ่งเฮาสิเบิ่งนำแน่
จะถามเมียจะดู
แบบใด
เฮือนฮะ
เออ
มันเป็นสีใด
มันเป็นสีบ่ได้เป็นสีใดเป็นสีใด โอ้ย
ว่าจังได้บ่ได้แล้วเอาให้สร้างเบิ่งบ่แห้ง
จักได้บ่ได้และสร้างเฮ็ดเฮ้ยสร้างเบิ่งเลย
บ่เว้าเว้าลาวนั่นก็ถามลาวนั่นลาวเฮ็ดง่ายอยู่เราเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่บ่ข้อย
บ่ได้ก็ คอยเฮ็ดคอยไปนี่แหละ
บ่เกิ่งเฮ็ดบ่ได้ดอก
ขันเจ้าเห็นได้ขอสิบ่จ้างช้าง
เออ
บ่ได้ดอกเฮา
เกิ่งเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้ดอก
สร้างว่าสร้างว่าอ่ะได้ว่าซั่น เอาให้สร้างเบิ่งแล้ว
แม่นบ่น้องลอย
ดอก
ให้ผัวเห็นบ่
แบบนี้นะเอาให้สร้างเบิ่งแล้ว
แล้วก็
และกาย
ถ่ายรูปไว้บัดนี้ให้อันเขาลูกเขาถ่ายรูปไว้เพื่อเขาสิเบิ่งเฮ็ดแบบมันเด้
ตัวตัวตัว
ลูกไผ
ลูกสร้างหั้นแหละ
เออ แม่น
ส่งรูปไว้แล้วก็เฮาก็เบิ่งเออแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเฮา จังเฮ็ดง่าย
อืม
คันว่าเฮ็ดมั่วไปเลยเราบ่ได้เห็นนั่นเห็นอยู่เห็นว่าเห็นในตาบัดนี้เฮาไปเบิ่งว้าย
อัน แม่นอัน อันนี้เสามันนี่
มันบ่
สิเทปูนก่อนบ่ อยากเทอยู่บ่
เสานี่บ่
เทก่อนจังตั้งนั่น
ห้องตีนหั่นน่ะ
ห้องตีนห้องพื้นนั่น
แบบว่าบ่ให้ปวกกัดนั่น
บางทีมันก็ได้นะ
ไม้แก่นอยู่เนาะมันบ่กัดง่ายดอก
บางทีมันก็ได้นะ
มีแต่เอาอันในดานมาเทลงที่คุมมัน
เกลือ เกลือนำก็ได้
พอดีมันสิยากหมู่หันมันมีสากมันมีสายมันมีหอกมีหินนะเฮาคิดเบิ่งให้ว่ามันง่ายซะ
เขาไปสั่งกันอยู่ไสอยู่นี่ หินทรายนะ
เดี๋ยวเอาหน่อยๆเอารถไถไปเอาเลย แกยังจะมาเทจากเด็กจังหน่อยนั่นใส่อัน น้ำสางนั่น
อืมน้ำชามันก็ต้องใส่ได้มัน
เอาเขาสั่งเอาปลาไหลไปเอารถไถไปเอานะ
ใส่ลีนแล้วบ่รถไถอ้ายเจ้าน่ะเปลี่ยนลีนแล้ว
ยัง
แล้วให้เราไปแกะเอาเองแบบนี้นะ
ยังบ่มีเงิน
แล้วบ่มีเงินซื้อลีน
มันมันเขา
โดย
ว่าเท่าใดอะน่ะซื้อลีน
โอ้ยแพงแล้ว
เท่าใด
สามแสนบ่
สามแสนปลายบ่
สามแสน
หรือสี่แสนนี่แหละ
ก็คือรถไทยก็ยังไม่ได้ใส่ฮอลลีนจะจะพอละลาย
ประมาณนั้นแหละ
นี่เฮือนเลย
แล้วแต่ตัวถือตัวแพงเด้
เขาบอกว่าสามแสนไป
ตัวถึกได้หั่นสามแสนนะ
จักก็ไปแก่อยู่ไสเนาะข้อยก็ได้
จักก็ยังไม่เห็นหมอเขาขายทราย ต้องถามพูน พอลูกหาพูน
ในเมืองพอแล้ว
เบิ่ง
พอลูกหาซื้อมาได้อันเหยาะนะ
คันนั้นก็เราอันเกหินเกทรายเฮาก็สิไปนำ ของเราสิเทอันนี้ดิเราสิเฮ็ดอันนั้นหยังเราสิเฮ็ดเตียนตัง
เฮิงหาใด เฮิงหาใด
เฮือนหลังนี้แหละ
เราจะไปแก่เอง
เพิ่นสิเฮ็ดถึงเท่าใด
เราสิเฮ็ดตีนตั้งเดี๋ยวนี้แหละเราสิเฮ็ดเองตีนตั้งเราสิอันนะฮะ
ตีนตังเอง
เรา ตีนตั้งเสา
ตีนเฉานั่นนี่
ตีนเสา
นี่แบบนี้
เพื่อนใส่
นี่เด้ตีนแบบนี้
เราจะเห็นตีนตังให้ไป
แล้วสิเฮ็ดให้ไผ เฮ็ดขายบ่
เราเฮ็ดใส่เองหั้นแล้ว
อ๋อ
เราจะไปใส่ในใส่อีก
นี่เราจะเกาะอ้อมตัวนี้
โอ้
เราเฮ็ดโมเดิร์นคือกัน
ก็
อื
เขียนโมเดิร์น
ม
อืม
มันสิโมเดิร์นมาได้เด้อเนาะบาดนี้
เราสิเฮ็ดโมเดิร์นคือกันส่งออกคือกันแบบนี้คือกันแล้ว
อืม
เราสิเฮ็ดแบบนี้คือกัน ไปแล้วอามอมดิเออ เอาสิไปปอก
อีหยังเมียจะว่าอีหยังก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปคง
ข่าวดีสองซ้อนไหนมื้อนี้น่ะ
เออเจ้าจำได้แล้วบ่แล้วคนบอกนะ
เราเข้าไป
ข่าวดีอีหยัง
ใจเย็นๆบอกผัวเลยข่าวดีหยัง
สงสอน
มันเท่าสองสอน
นั่นเอง
อีหยังแหละเว้า
เว้ายังสองสอนเว้าดู
เออ เราไม่ได้เข้าใจ
เฮาผู้อยู่ผู้ใครจะเข้าใจ
เว้าภาษาเจ้าให้เราฟัง
มันเท่านอนตา
ตั้งได้เขาเกลือ
<laughs>
คอยลืม
อีหยัง
ข้อยลืม
คอยหัวใช่ดอก มันจะเลย
สบัดสงสัยสิขำมืออีแล้วอยู่มื้อนี้นะ ป้านนี้ยังบ่เห็น
ไป
รถ
เขามาส่งรถ
ส่งไม้
ลงมา
เออชมให้
ไม่
ส่งรถ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มันยังสองซ้อนนี่นะเฮ็ด
เอ้ย เอ้ยสบายดีป่ะลุงก่อน
เฮ็ดยัง
บอกแล้วนี่
สวัสดีก่อน
มีอะไรจำไม่ได้
บ่ บ่
ทำนั่นแหละ
ฮะ
เขามาส่งไม้
เออ
เออ
อืม
เขามาส่งไม้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี ฝากเงินมาสมทบ
เออ
ซื้อ
เด้อ
จำได้บ่
ใหม่
จำได้อยู่
แม
พี่ตาจะเฟื่อน่เด้อ อืมแต่พวก
เอ่อแม่จอย
แม่ตู้จอยบ่
แม่ตู้จอย
แม่ตู้จอย
อืม
แม่ตู้จอยฮีโร่
เออ
แล้วก็
แม่ตู้จอยฮีโร่
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีก
มันมีซื้อ
อยู่ฝั่งไทยพุ่นบ่ประสงค์ออกนามอันนี้
เออ
ส่งออกน้ำ
มันมีซื้อ
ฝากเงินมาสมทบ
สองทก
สามพัน บาท
สองพันบาท
อืม
โอ้สามซอดเลยได้นี่ ก็ลืมบอก
สามช้อน
อืม ผู้ใหญ่ใจดีคนไทยก็ฝากมา สามพัน
เอาคือยังมาล่ะเอาคือยัง เอา
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่อเมริกาก็ฝากมาอีกร้อยหนึ่ง ก็สองล้าน หนึ่งแสนก็ซื้อไก่มาแหละฮัน ซื้อไก่มาน่ะก็แสนปลายฮะ
ดีใจบ่บัดนี้
ไก่อยู่ตลาดพุทธ
ดีใจ
ไก่อยู่นี่แหละเฮือนแม่เฒ่านี่
เพื่อนพะ
ตัวใหญ่น่ะแปดสิบพันน่ะซื้อน้ำลาวตัวน้อยน่ะห้าสิบฮะ
บ่
แม่เฒ่าอันนี้แหละแล้วซื้อแม่เฒ่ายัง
ป้าเจ้า
แสดง
จะเพื่อนไก่เจ้าหั่นดิ
นั่น
เฉพาะเขาจะค่อยเห็นขอย่างคอยอันนี้ <laughs> ค่อยรู้จักหันค่อย
อืม
ย่างข่อยและหักถิ่มอยู่เดินอยู่หนองผู
ได้
เด้อข่อยไปเอาอยู่หนองพู
น้องตัวไหน
เอาหนองเจ้า
น้องเตาฮะเด้
หนองเตาเจ้าเขาแล้ว
เออน้องเตา
เจ้าคือถิ่มไก่แท้
ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยน่ะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
ส่ง
แต่ว่าแม่ตู้จอยนี่เพิ่นก็ประสงค์ออกนามอยู่อันนี้แม่ตู้จอยนามสกุลฮิ
จอกุย
ฮีโร่
เออ มา
ก็อวยพรเพิ่น
สิอวย อวยพร
อืม
อุ้ยพ่อแม่เอามาอุ้ยพ่อแม่
เอา
อืมก็
เมตูจอยกับ ฮีโร่
ฮีโร่
นามสกุลฮีโร่
นามสกุลฮีโร่
กับ อัน
ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทย
พ่อใหญ่ใจดีพังไทยล่ะพ่อใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศว่าซั่นซะ
โดย
อยู่ต่างประเทศให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
โดยโดย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกี่ยวนี่โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนเด้อมันยืนเด้อเมตุจอยเด้
โดย
อ
โดยโดย
เอาบ่าวลาวก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงิน
สาธุสาธุ
เสียงของ
แสนแบนให้เกี่ยวนี่โทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนเด้อไปทางใดให้มีพี่ช่วยเหือไปทางเนื้อช่วยเงินช่วยทองเด้ออายุมันควันยืนเด้อบ่าวลาวบ่าว
ร้อยว่าคน
สาธุสาธุ
จอยสาวไล
โดยสาธุสาธุ
นางร้อยอวยพรให้หน่อยแม่อวยพรให้บ่าวลาวหน่อยนางร้อย
สาธุ
อวยพรเนาะเอ้าเกิดเหตุขึ้นนะมันคาดคิดโอ้ย หรือถ่าย เหตุใหม่เนาะ
บ่แล้ว จะมาว่า
นางร้อยอวยพรให้ได้ไหม
ให้อยู่ดีมีแฮง
นางบุญเพ็ง
อยู่ว่านางลอย
คนนี้ดอกดอกกระโดด
อุ้ยมันอ่อนอันนี้
พงแล้วบ่น้ำเหาะนะ
ดอก ลูกอยากเข้าเลยได้นะ
ลูกจะเข้าแล้ว
อืมไป ไป
จะลูกไปป้อนข้าวบ่
ลูกเขาไปป้อนเขา
เออเออเออ
เอาเอาไม้มาคืนบ่าวลาวซิ
โดยโดย
มามาบัดนี้
นี่แหละพี่น้องเลย
เบิ้ง
น้ำลูกเจ้ามันเย็นบ่ละบ่นะให้เอาไปเทใส่กาเอาไปเทใส่อันนั้นเด้ เตาอันนั้นนะ กาน้ำร้อนนะ
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ทางไอ้เครื่องเพิ่นก็จอดทางแล้ว
ลูกคนหิวข้าวเลย
วัดตัวตัวออกป่าอีกแล้ว
สูบยาน่ะอย่าให้ไปสูบใกล้ลูกเด้อ เหม็นได้เด็กน้อย คนสูบน่ะเป็นหยังได้ผู้บ่สูบผู้ หาบเต็มเต็ม อ่ะพี่น้องเอ้ยก็ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ว่า สมทบซื้อไม้มาก็ยังบ่ทันได้ อ่านสื่ออ่านเสียงเพิ่นเด้อเนาะรอให้ไม้มาก่อน ทางบ่าวลาวก็สิ ได้เว้าอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับ อ่าศรัทธาผู้ใหญ่ใจดี ที่ว่าซอย ซื้อแป้นเนาะแป้นแอมแป้นปู แล้วก็ไม้ซีแป้นนั่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ ให้เพิ่นขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย ก่อนเนาะคือว่าผมบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดี ฝากเงินมา สามพัน บาทเนาะ <coughs> แล้วก็แม่ตู้จอยฮีโร่เนาะคนลาวอยู่ต่างประเทศอันนี้ก็ได้ ฝากเงินมาหนึ่งร้อยอันนี้ก็ รวมๆก็ ประมาณ ร้อยหนึ่งจักเท่าใดเดือนนี้พี่น้องเอ้ยจักจักพันเนาะก็บ่ฮู้ต้องขอโทษขออภัยเนาะ สามพัน ปลายบ่ สามพันเอ็ด สามพันสอง บ่หรือว่าจังใดอันนี้ก็ดี
เห็นแบบนี้เลย
บ่มั่นใจคือกันเนาะ
โอ้ยเทใส่เฮือนเลย
เออเตอขี่รถอีไหน
ถึงจะกล้องเขานะ
ฮะ ตามนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อการสุเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ
สองหนึ่ง
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย สำหรับแม่ตู้จอยก็ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่ตู้จอย
ชิมแล้ว
ที่เป็นโฮมโพโฮมไซ เนาะให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะสุขภาพเข้มแข็ง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดมาเบียน เจ้าเด้อทางแม่จอยแหละก็ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยเนาะ ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตามนั้นเด้อเนาะสบายดีสบายดี